สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านนะครับ มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับรายการตำนานโลกทิพย์ทางช่อง Mythical World Channel นะครับ ผมเต๋าสีชมพูนะครับ วันนี้จะพาทุกท่านนะครับ มารับชมตะกรุดยันตรีนิสิงเหเสาร์5 ปี 2567 ของหลวงพ่อเพ็ชร ปริปุณโณ แห่งวัดประดู่ทรงธรรม จังหวัดพระนครศรีอยุธยากันนะครับสำหรับตะกรุดดอกนี้นะครับ ที่นำมาให้ชมกันนี้นะครับ เป็นตะกรุดขนาด3นิ้วนะครับ และได้นำไปแช่ในน้ำว่านที่ใช้แช่พระขรรค์ รุ่นแรกนะครับ ของหลวงพ่อเพ็ชร ปริปุณโณอีกด้วยนะครับ สำหรับหลวงพ่อเพ็ชร ปริปุณโณ วัดประดู่ทรงธรรมนะครับ ท่านได้ศึกษากรรมฐานและวิทยาคมนะครับ กับหลวงพ่อสละวัดประดู่ทรงธรรมนะครับ หลวงพ่อบุญนาควัดประดู่ทรงธรรม โดยเฉพาะ ทางกรรมฐานนะครับ ท่านได้ศึกษาจากหลวงพ่อบุญรอดแห่งวัดประดู่ทรงธรรมนะครับ ซึ่งหลวงพ่อบุญรอดนี้นะครับ ท่านได้ชำนาญในทางกรรมฐานอย่างมากเลยนะครับ ว่ากันว่า หลวงพ่อบุญรอดนะครับ ท่านสามารถแสดงฤทธิ์ต่างๆได้เลยทีเดียวนะครับ เช่นย่นระยะทางได้ ดักจิตทายใจคนอื่นได้นะครับ อาพัดเหล้าให้เป็นน้ำได้นะครับ อื่นๆอีกมากมายนะครับ และหลวงพ่อเพ็ชรนะครับ ท่านก็ยังได้ไปฝากตัวเป็นศิษย์ เรียนวิทยาคมนะครับ กับหลวงปู่หน่ายแห่งวัดบ้านแจ้ง จังหวัดพระนครศรีอยุธยาอีกด้วยนะครับ ซึ่งหลวงปู่หน่าย ท่านเป็นศิษย์รุ่นสุดท้ายนะครับ ของหลวงปู่ศุขแห่งวัดปากคลองมะขามเฒ่าเลยนะครับ ถือว่าเป็นพระเถราจารย์นะครับ ในยุคนี้นะครับที่มีความเข้มขลังอย่างมากเลยนะครับสำหรับหลวงพ่อเพ็ชร ปริปุณโณนะครับ เรามาฟังเรื่อง ยันตรีนิสิงเหกันนะครับ ว่าด้วยยันตรีนิสิงเหตำรับวัดประดู่ทรงธรรมนะครับ เป็นมหายันของวัดประดู่ทรงธรรม อีกลูกหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นการลงจานตัวเลขแทนอักขระนะครับ เป็นการย่ออักขระไว้ในตัวเลขในแต่ละตัวนะครับ ซึ่งจะมีความขลังและศักดิ์สิทธิ์อย่างมากเลยนะครับ คาถาที่ใช้บริกรรม นั้นนะครับ จะขึ้นต้นด้วยคำว่าตรีนิสิงเหนะครับ ครูบาอาจารย์สมัยเก่าจึงเรียกชื่อว่ายันตรีนิสิงเหนะครับ ยันตรีนิสิงเหนะครับ จะมีทั้งแบบธรรมดาและแบบพิสดารนะครับ ส่วนในสำนักของวัดประดู่ทรงธรรมนะครับ จะมีทั้งสองแบบด้วยกันนะครับ แต่สำนักอื่นๆนะครับ จะมีเพียงแบบธรรมดาหรือแบบชั้นเดียวเท่านั้นนะครับ สำหรับหลวงพ่อเพ็ชร ปริปุณโณนะครับ ท่านเป็นพระเกจิคณาจารย์นะครับ ที่ได้ศึกษามาครบทั้งสองแบบด้วยกันเลยนะครับ มาถึงตรงนี้นะครับ ก็จะขออนุญาตอธิบายความหมายของตัวเลขในแต่ละตัวกันนะครับ ให้ทุกท่านได้รับฟังกันแบบพอสังเขปกันนะครับ สำหรับคาถาตรีนิสิงเหนะครับ ซึ่งเป็นสูตรที่ใช้เสกบริกรรมขณะลงตัวเลข ในยันแต่ละตัวนะครับ ก็จะพบว่า เลขแต่ละตัวนั้นนะครับ ถ้า รวมเข้าด้วยกันก็จะได้ 15 พอดีนะครับ อย่างเช่นชุดตัวเลข 375 3 คือตรีนิสิงเห หมายถึงสิงห์3ตัว 7 คือสัตตนาเค หมายถึงพญานาค7ตน 5 คือปัญจเพชรฉลูกันเจวะ หมายถึง พระวิษณุกรรมทั้ง5ผู้เป็นเทพรังสรรค์การงานต่างๆนะครับ ซึ่งเอา3กับ7กับ5มารวมกันนับก็จะได้15พอดีนะครับ ชุดตัวเลข4 6 5 4คือจตุเทวาหมายถึงท้าวโลกบาลทั้ง4 6คือ ชาอิทธิราชาหมายถึงเทวดาทั้ง6ชั้นฟ้า 5คือปัญจอินทราณเมวจะอันหมายถึงพระอินทร์ทั้ง5ซึ่งนำตัวเลขทั้ง3ตัวมารวมเข้าด้วยกันก็จะ ได้15พอดีนะครับ ชุดตัวเลข1 9 5 1คือเอกยักขาหมายถึง อารวกยักษ์นะครับ9คือนวเทวาหมายถึง เทวดานพเคราะห์ทั้ง9 5คือปัญจพรหมาสหมบดีหมายถึง พระพรหมทั้ง5ซึ่งนำเอาตัวเลข ทั้ง3ตัวนะครับมารวมเข้าด้วยกันก็จะ รวมได้15พอดีนะครับ ชุดตัวเลข2 8 5 2คือทเวราชาหมายถึงเทพยดาผู้เป็นเจ้าของวันนะครับ คือพระอาทิตย์พระจันทร์8คืออัฏฐ อรหันตา หมายถึงพระอรหันต์ทั้ง8ทิศ5คือปัญจพุทธานามามิหังหมายถึงพระพุทธเจ้าทั้ง5พระองค์นั่นเองนะครับ ดังนั้นนะครับการใช้ตัวเลขลงจานแทนอักขระ ที่มีความหมายลึกซึ้งเช่นนี้นะครับ ท่านจึงเรียกรวมกันว่าอักขระเลขยันต์นั่นเองนะครับ ถือเป็นการบรรจุพุทธคุณและ เทวคุณบริสุทธิ์ลงในวัตถุมงคล ซึ่งเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของผู้ที่ชื่นชอบนะครับสำหรับพุทธคุณ ยันตรีนิสิงเหนี้นะครับก็มีมากมายยากจะบรรยายได้หมดสิ้นนะครับเช่น ทั้งกันแก้เสนียดจันไรคุณไสยมนต์ดำนะครับ แก้อาถรรพ์ต่างๆนะครับ กันภูตผีปีศาจได้อย่างชะงักนักนะครับ ยังเป็นเครื่องป้องกันอาวุธมาตั้งแต่ครั้งสมัยโบราณกาลได้อีกด้วยนะครับ ซึ่งพระยันตรีนิสิงเหนี้นะครับ ก็เป็นยันที่มีพลังพุทธคุณสูงนะครับ เพราะพระยันตรีนิสิงเห ซึ่งเป็นยันครูใหญ่แห่งยันทั้งปวงนะครับ มีคุณทางด้าน เมตตามหานิยม แคล้วคลาดปลอดภัย คงกระพันชาตรี ปกป้องคุ้มครอง ปัดเป่าสิ่งอัปมงคลเสนียดจังไรรวมไปถึงกันแก้คุณไสยมนต์ดำได้อีกด้วยนะครับ รวมทั้งกันภูตผีปีศาจร้ายที่สำคัญนะครับ ยังช่วยหนุนนำดวงชะตา ให้แก่ผู้ที่นำไปบูชาไม่ให้ตกต่ำได้อีกด้วยนะครับ ถือว่ามี ครบทุกด้านเลยนะครับ ที่สำคัญนะครับยัง ใช้ตะกรุดนะครับนำไปแช่ ทำเป็นน้ำมนต์ไว้อาบดื่มกินได้นะครับ เพื่อปัดเป่าเสนียดจันไรต่างๆนะครับ ที่กล่าวมาเช่นนี้นะครับ ด้วยเพราะในการประกอบพิธีแต่ละครั้งนะครับ นอกจากจะต้องประกอบพิธีไหว้ ครูบุรพาจารย์ก่อนแล้วนะครับ ก็จะต้องทำการอัญเชิญเทพเทวาฤาษี ทั้ง 108 ตนนะครับ ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประจำเลขยันตรีนิสิงเหทั้ง 12 นะครับ ลงมาสถิตที่ตะกรุดดอกนี้นะครับ เพื่อเป็นพลังพุทธคุณแก่ผู้ที่นำไปบูชานะครับ ในตำราพระเวทนะครับ จึงยกย่องให้พระยันตรีนิสิงเหนี้นะครับ เปี่ยมด้วยอานุภาพของเหล่าเทพเทวานะครับ และ บรมครู ปู่ฤาษีเพชรฉลูกันลงมาประทับรักษานะครับ เมื่อรวมเข้ากันแล้วนะครับ ก็จะเป็นตะกรุดยันที่รวบรวมเอาพุทธคุณอันประเสริฐ เทพเทวาที่รักษาโลกธาตุและคุณพระรัตนตรัยที่เป็นมงคลสูงสุดดุจดังคำว่า ธัมโมหเวลักขติธรรมจารี อันหมายถึงธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรมให้พ้นภัย ก็เท่ากับว่าเราได้ถือธรรมอันสูงสุดมาไว้บูชากับตัวนั่นเองนะครับ ในวาระ มหามงคลเสาร์5 ปี 2567 นี้นะครับ ซึ่งหลวงพ่อเพชรปริปุณโณ ผู้ที่เป็นทายาทสืบทอดวิทยาคมแห่งสำนักวัดประดู่ทรงธรรมในยุคปัจจุบันนี้นะครับ ได้ทำการจัดสร้างตะกรุด รวมไปถึงทำพิธีจารตะกรุด อธิษฐานจิตปลุกเสกตะกรุดยันต์ตรีนิสิงเหนี้นะครับ ตามตำรับตำราที่ท่านได้เรียนมาครบทุกประการนะครับ เพื่อสืบทอดตำราวิชาไม่ให้สาบสูญหายนะครับ และมอบให้แก่ผู้ที่ศรัทธาในสายวิชาโบราณขนานแท้ไว้ครอบครองบูชา สำหรับตะกรุดยันต์ตรีนิสิงเหนี้นะครับ ก็ได้อธิบายให้ฟังกันหมดแล้วนะครับ ก็พอ จะทราบถึงพุทธคุณของยันนี้นะครับว่า ดีแค่ไหนแล้วก็ มีอานุภาพแค่ไหนนะครับ ก็สำหรับ ผมนะครับก็อยากจะแนะนำให้ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะครับ มีของดีๆติดตัวกันนะครับ อย่างเช่นตะกรุดรุ่นนี้นะครับ ก็ มีอานุภาพครอบจักรวาลเลยนะครับ ก็เป็นของดีนะครับ ก่อนที่ราคาจะแรงขึ้นนะครับ ให้รีบนำมาบูชากันนะครับ ที่สำคัญนะครับ ตะกรุดยังมีขนาด 3 นิ้วแล้วก็เล็ก เบาอีกด้วยนะครับ ก็นำไปบูชาติดตัวก็สะดวกนะครับนำไปพกพาติดตัวคล้องคอก็พกพาสะดวกนะครับ ก็ถือว่าเป็นตะกรุดที่มีขนาดเล็กนะครับ กระทัดรัดพอดีนะครับ เหมาะกับทุกวัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เด็กสตรี ผู้ชายนะครับ แล้วก็คนเฒ่าคนแก่ก็ได้หมดนะครับ แขวนพกติดตัวนะครับ ไปไหนมาไหนก็จะคุ้มครองให้เราปลอดภัยจากพยันตรายต่างๆนะครับ กันพวกภูตผีปีศาจร้าย คุณไสยมนต์ดำอย่างนี้นะครับ แล้วก็สิ่งอัปมงคลต่างๆนะครับ ที่สิ่งที่เรามองไม่เห็นนะครับ ก็จะปกป้องป้องกันคุ้มครองเรานะครับ ไม่ให้สิ่งพวกนี้นะครับ เข้ามาใกล้ ตัวเราได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นตะกรุดที่มีอานุภาพ สูงส่งนะครับ เป็นมหายันที่ ใหญ่กว่ายันทั้งปวงนะครับ ถือว่ามีอานุภาพครอบจักรวาลนะครับ มีทั้ง เมตตาก็ได้นะครับ แล้วก็คงกระพันชาตรีแคล้วคลาดนะครับ กันภูตผีปีศาจร้ายอย่างนี้นะครับ แล้วก็รวมไปถึงกันเสนียดจันไรปัดเป่าเสนียดจันไรแก้คุณไสยมนต์ดำอย่างนี้นะครับ ก็ถือว่าครอบจักรวาลเลยนะครับ ก็อยากจะแนะนำให้ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะครับ อยากจะให้ของดีนะครับ อยากจะให้ได้ของดีกันไปบูชาติดตัวกันนะครับ ก็รีบหามาบูชากันนะครับสำหรับหลวงพ่อเพชรนะครับ ผมว่าในยุคปัจจุบันนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นพระเถราจารย์ที่เข้มขลังนะครับ ท่าน สืบทอดในสายวิชาวัดประดู่ทรงธรรมมาอย่างเต็มที่นะครับ เต็มเปี่ยมเลยนะครับ ซึ่งหลวงพ่อเพชรนะครับ ท่านก็ เป็นผู้ที่สืบทอดวิชา ของสำนักวัดประดู่ทรงธรรมในยุคปัจจุบันนี้นะครับ ท่านก็เรียนวิทยาคมนะครับ มา จากหลวงพ่อสละวัดประดู่ทรงธรรมหลวงพ่อบุญนาควัดประดู่ทรงธรรม และหลวงพ่อบุญรอดแห่งวัดประดู่ทรงธรรมนะครับ ซึ่งทั้ง3รูปนะครับก็มีชื่อเสียงอย่างมากนะครับในสมัยนั้นนะครับ รวมไปถึงยังได้ไปเรียนวิทยาคมกับหลวงปู่หน่ายแห่งวัดบ้านแจ้ง ซึ่งเป็นศิษย์รูปสุดท้ายของหลวงปู่ศุขแห่งวัดปากคลองมะขามเฒ่าอีกด้วยนะครับ ก็รวมๆแล้วนะครับ ครูบาอาจารย์ท่านมีแต่คนเก่งๆทั้งนั้นนะครับ มีแต่รูปเก่งๆทั้งนั้นนะครับ ครูบาอาจารย์ท่าน ที่กล่าวมานี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นพระเถราจารย์ในยุคปัจจุบันนี้ที่มีความเข้มขลัง อย่างมากเลยนะครับ สำหรับตะกรุดนี้นะครับท่านก็ได้ ทำตามตำราของวัดประดู่ทรงธรรมนะครับ ทุกขั้นตอนนะครับ ถือว่ามีความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์อย่างมากเลยนะครับ ในพยัญชนะนี้นะครับ ซึ่งผมก็อยากจะแนะนำให้ทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะครับ รีบหานะครับ นำมาบูชากันนะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวนะครับ รวมไปถึงนำมาใช้พกติดตัว ไว้คุ้มครองตัวเองนะครับ กันในสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะครับ ก็อยากจะแนะนำนะครับ ในของดีๆอย่างนี้นะครับ หายากนะครับ ก่อนราคาจะพุ่งนะครับ ก็อย่างเช่นตะกรุดนะครับ ทุกรุ่นนะครับ ก็มีราคาพุ่งสูง เกินคาดนะครับ โอ้โห ต่างก็สร้างมา น้อยอย่างมากเลยนะครับ ทุกรุ่นนี่สร้างมาน้อยนะครับ ก็ มันก็ไม่พอกับความต้องการของลูกศิษย์นะครับ ลูกศิษย์ท่านก็เยอะก็ไม่เพียงพอกันนะครับ อย่างเช่นตะกรุดรุ่นนี้นะครับ ก็ ให้รีบหามาใช้นะครับ ของดีนะครับ ก่อนราคาจะพุ่งนะครับผม เป็นตะกรุดที่มีขนาดเล็กกระทัดรัดนะครับ เหมาะสำหรับกับทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเด็กสตรี คนเฒ่าคนแก่หรือผู้ชายนะครับ แขวนได้หมดนะครับ ดอกเล็กๆ มีขนาดกระทัดรัด เบาพกไม่หนักนะครับ ตะกรุดดอกเล็กๆนะครับ เป็นพระยันต์ที่ศักดิ์สิทธิ์ด้วย มีอานุภาพครอบจักรวาลเลยนะครับ อยากจะแนะนำให้ได้ของดีติดตัวกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็เล่ากันยาวแล้วนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอฝากให้ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะได้อัปเดตคลิปใหม่ๆแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับผม